วิรูปักเขหิเมเมตัง
เมตังเอราปเทหิเม จาพยาปุเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจา อาปาดาเกหิเมเมตังเมตังดิปาดาเกหิเม จาตุปาเดหิเมเมตังเมตังบาหุปเดหิเม มามังอาปาดโกหิงสีมามังหิงสีดิปาดโก มามังจาโตปโดหิงสีมามังหิงสีบาหุปโด สาเมสัตตาสเมปานาสาเมภูตาจะเกวราสาเมภัตรานิปัสสันโตมากินจิปาปมาขมา อาปมาโนพุทโธ อาปมาโนธัมโม อาปมาโนสังโฆ ปามาณวันตานิสิริงสปานิอาหิวิชิกาสตปาดีอุณานาภิสารบุมุติกา กาตาเมราคากาตาเมปริตา ปาติกามันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโต นะโมสัตตนังสัมมาสัมพุทธานัง